ในช่วงเวลาที่แฟนกีฬาชาวไทยทั่วประเทศกำลังเฝ้ารอข่าวสำคัญเกี่ยวกับการลุยศึกซีเกมส์ครั้งใหม่ เสียงประกาศอย่างเป็นทางการของรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ก็ได้ถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการ และทันทีที่รายชื่อหลุดออกมาความตื่นเต้นความสนใจและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งในไทยและทั่วอาเซียนก็ปะทุขึ้นแทบจะในเวลาเดียวกัน นี่ไม่ใช่เพียงรายชื่อผู้เล่นธรรมดา แต่เป็นรายชื่อนักเตะที่จะเป็นตัวแทนความหวังของชาติเป็นความฝันของแฟนบอลเป็นพลังที่สะท้อนว่าไทยกำลังกลับมาทวงความยิ่งใหญ่บนเวทีซีเกมส์อย่างแท้จริง และหนึ่งในไฮไลท์ที่ทำให้แฟนบอลตื่นตัวอย่างมากก็คือการมาถึงของผู้เล่นลูกครึ่งไทยไนจีเรียที่ถูกจับตามองอย่างหนัก ผู้เล่นที่ไม่เพียงมีรูปร่างดีเท่านั้น แต่ยังมีพรสวรรค์เทคนิคและความพร้อมที่จะระเบิดฟอร์มในทัวร์นาเมนต์นี้ จนหลายคนพูดว่านี่อาจเป็นอาวุธลับที่ทำให้ไทยกลับมาไล่ล่าความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ รายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะไทยชุดนี้ถูกคัดสรรมาอย่างรอบคอบ โดยทีมงานสตาฟโค้ชได้พิจารณาทั้งประสบการณ์ ความมั่นใจในเกมการเล่นเชิงรุกความเร็วความฟิตและความเข้าใจแท็กติกที่ต้องการใช้ ทุกตำแหน่งมีการแข่งขันอย่างเข้มข้นกว่าจะได้เป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดหลักที่ถูกประกาศชื่อออกมา และสิ่งที่ทำให้หลายคนยิ่งรู้สึกว่าไทยกำลังเดินไปถูกทางก็คือการให้โอกาสดาวรุ่งหลายคนที่ทำผลงานได้โดดเด่นในไทยลีก ตลอดจนผู้เล่นที่ได้รับการจับตาตั้งแต่ระดับเยาวชนซึ่งหลายคนถูกมองว่าเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ทำให้รายชื่อชุดนี้ไม่ใช่เพียงการเลือกผู้เล่นเพื่อให้ครบตำแหน่ง แต่เป็นการลงทุนเพื่อสร้างทีมที่มีทั้งวันนี้และอนาคต ในส่วนของผู้เล่นลูกครึ่งไทยไนจีเรียที่หลายคนพูดถึง เขาถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางไม่เฉพาะในไทย แต่สื่อในอาเซียนบางสำนักยังนำเสนอว่าเขาอาจเป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงเพราะด้วยสรีระสูงใหญ่พละกำลังดีสามารถยืนประคองบอลได้ดีและยังมีสปีดที่จัดจ้านทำให้เขาถูกมองว่าเป็นกองหน้าสไตล์สมัยใหม่ที่สามารถเล่นได้ทั้งยืนเป็นหน้าเป้า ยืนด้านข้างหรือแม้แต่ถอยต่ำลงมาช่วยเชื่อมเกม และการมาของเขาทำให้ภาพรวมแนวรุกของทีมชาติไทยมีความหลากหลายยิ่งขึ้น ไม่ได้พึ่งพาผู้เล่นประเภทเดียวอีกต่อไป ไทยสามารถปรับระบบแก้เกมและสร้างโอกาสได้หลายรูปแบบมากกว่าเดิมซึ่งนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากในทัวร์นาเมนต์แบบซีเกมที่ต้องเจอกับเกมหนักถี่และต้องเปลี่ยนวิธีเล่นได้ตามสถานการณ์ เมื่อพูดถึงโอกาสลุ้นแชมป์แน่นอนว่าแฟนบอลไทยจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่าในซีเกมครั้งนี้ทีมชาติไทยจะสามารถทะลุเข้าชิงและคว้าเหรียญทองได้หรือไม่ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลอาเซียนหลายคนมองว่าสามชาติที่เป็นเต็งแชมป์ตัวจริง ได้แก่ไทยเวียดนามและอินโดนีเซียทั้งสามชาติมีขุมกำลังที่แข็งแกร่ง มีระบบทีมที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีผู้เล่นที่ทำผลงานดีทั้งในระดับสโมสรและระดับทีมชาติย่อย ทำให้การแข่งขันครั้งนี้จะไม่ใช่การแข่งขันธรรมดา แต่เป็นสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุดในรอบหลายปี เวียดนามถือเป็นคู่แข่งที่แฟนบอลไทยรู้จักดี ความแข็งแกร่งของพวกเขาคือระบบการเล่นที่มีระเบียบวินัยสูง เกมเพรสซิ่งที่ดุดันการเคลื่อนที่ที่มีแบบแผนและการทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพตลอดหลายปีที่ผ่านมา แม้จะมีเสียงบอกนะว่าฟอร์มของเวียดนามในระดับชุดใหญ่ช่วงหลังไม่คงเส้นคงวา แต่ในระดับเยาวชนและชุด ยู ยี่สิบสาม พวกเขายังคงเป็นทีมที่อันตรายมาก ผู้เล่นสายเลือดใหม่ของเวียดนามหลายคนมีคุณภาพ เกมรุกเฉียบคมเกมรับเหนียวแน่น และเป็นทีมที่เล่นด้วยความมุ่งมั่นสูงเสมอเมื่อเจอกับไทย การเผชิญหน้ากับเวียดนามจึงไม่เคยเป็นเรื่องง่าย และมักเป็นเกมที่เปี่ยมด้วยความกดดัน บรรยากาศดุเดือดและเต็มไปด้วยอารมณ์ร่วมของทั้งสองชาติ อินโดนีเซียก็เช่นกันพวกเขาพัฒนาทีมอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จากประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงคู่แข่งระดับกลางของอาเซียน ปัจจุบันพวกเขากลายเป็นทีมที่มีศักยภาพสูง เล่นด้วยความเร็วแรงปะทะและมีสไตล์การเล่นที่ทันสมัยมากขึ้น การปรับเปลี่ยนโครงสร้างฟุตบอลภายในประเทศ การลงทุนด้านเยาวชนการนำโค้ชระดับสูงมาพัฒนาทีมล้วนทำให้พวกเขาเป็นทีมที่พร้อมจะลุ้นแชมป์ในทุกทัวร์นาเมนต์ และอินโดนีเซียชุดซีเกมครั้งนี้ก็ไม่ต่างกัน พวกเขามีพลังของนักเตะที่เล่นในลีกต่างประเทศ มีความแข็งแกร่งของตัวผู้เล่นเชิงร่างกาย และมีแพสอชั้นสูงมากเวลาเจอกับไทย ทำให้การดวลกันจะต้องดูเดือดแน่นอน เมื่อวิเคราะห์โอกาสของไทยในการเจอกับคู่แข่งทั้งสองชาติ เราจะพบว่าจุดแข็งของไทยคือความสามารถในการครองบอล การเล่นเป็นทีมที่มีความแม่นยำ เทคนิคส่วนตัวที่เหนือกว่าและการสร้างสรรค์เกมที่ยืดหยุ่น ผู้เล่นไทยรุ่นใหม่มีความคิดสร้างสรรค์สูง กล้าตัดสินใจและพร้อมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนอกจากนี้ไทยยังมีประสบการณ์ในซีเกมมากที่สุดในอาเซียน ทราบวิธีรับมือกับแรงกดดันและมีประวัติความสำเร็จที่ช่วยผลักดันให้ผู้เล่นรุ่นใหม่มีความมั่นใจมากขึ้น แม้การแข่งขันจะดูเดือดแต่สิ่งสำคัญคือไทยมีองค์ประกอบครบทั้งเทคนิค ความเร็ว ความฟิต ความเข้าใจเกม และผู้เล่นอาวุธลับอย่างลูกครึ่งไทยไนจีเรียที่ช่วยเสริมพลังแนวรุก แม้หลายคนบอกว่าปีนี้จะเป็นปีที่ยากที่สุดปีหนึ่งของไทย แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลยังคงมีความหวังคือรูปแบบการทำงานอย่างเป็นระบบของโค้ชและทีมงาน การเก็บตัวที่เข้มข้นการฝึกซ้อมแบบมีมาตรฐานสากลและการวางแผนเพื่อรับมือกับคู่แข่งแต่ละชาติอย่างละเอียด การเตรียมทีมของไทยไม่ใช่เพียงมุ่งหวังแค่การลงแข่ง แต่กำลังมุ่งสู่การสร้างทีมที่สามารถต่อยอดไปถึงระดับเอเชียในอนาคต การสร้างนักเตะให้ขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่ การผลักดันให้มีตัวเลือกที่หลากหลาย และทำให้ฟุตบอลไทยมีศักยภาพพอที่จะยืนหยัดในระดับสูงได้ต่อเนื่อง เสียงจากแฟนบอลอาเซียนในโลกโซเชียลก็มีความน่าสนใจ หลายเสียงยกให้ไทยเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ เพราะทุกครั้งที่ไทยจริงจังไทยคือทีมที่ยากจะหยุดและทุกชาติรู้ดีว่าหากไทยเข้าฝักแล้ว พวกเขาจะกลายเป็นทีมที่มีความอันตรายสูงทันที ในขณะที่แฟนบอลบางชาติบอกว่าไทยยังไม่ใช่เต็งแชมป์ แต่เป็นทีมที่ต้องจับตาอย่างมาก เพราะการดวลกับไทยไม่เคยง่าย และไทยมีผู้เล่นที่สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลา การได้เห็นคอมเมนต์เหล่านี้ทำให้เห็นว่าฟุตบอลอาเซียนยังคงมีความร้อนแรงและเต็มไปด้วยอารมณ์ร่วม และทุกชาติยังให้ความสำคัญกับการเจอกับไทยเสมอ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้วซีเกมครั้งนี้คือเวทีสำคัญที่แสดงให้เห็นพัฒนาการของทีมชาติไทยทั้งในระดับบุคคลและระดับทีม เป็นเวทีที่บ่งบอกว่าไทยกำลังก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือยังต้องปรับอีกมากแค่ไหน เป็นเวทีที่ทำให้แฟนบอลทั่วประเทศได้เห็นความมุ่งมั่น พลังใจและความสามารถของนักเตะรุ่นใหม่ที่จะเป็นเสาหลักในอนาคต และสิ่งสำคัญที่สุดนี่คือเวทีที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศเชื่อมั่นอีกครั้งว่าไทยสามารถทวงคืนความยิ่งใหญ่ในซีเกมได้อย่างภาคภูมิ เราทุกคนจึงควรร่วมกันส่งกำลังใจ ร่วมกันเชียร์ร่วมกันผลักดันทีมชาติไทยให้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นใจ นักเตะทุกคนลงสนามด้วยหัวใจของนักสู้ พวกเขาไม่ได้เล่นเพื่อแค่ชัยชนะ แต่เล่นเพื่อประเทศเพื่อแฟนบอลและเพื่อความฝันของพวกเขาเองขอให้ทีมชาติไทยชุดนี้รวมพลังกันให้แข็งแกร่งที่สุด เล่นด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้และเดินหน้าสู่เป้าหมายด้วยความเชื่อมั่น หากไทยเล่นด้วยศักยภาพสูงสุดไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นเวียดนามอินโดนีเซียหรือชาติใดไทยก็สามารถยืนหยัดได้อย่างสง่างาม และพร้อมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่บนเวทีซีเกมอีกครั้ง